ได้สิงโตกล่าววันนี้ได้เริ่มบวงสรวงแล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้บวงสรวงแล้ว
โอ้ยก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับก็ไม่ได้เจอพี่ๆทุกคนมานานมาก <laughs> นานมากครับก็ดีใจนะครับที่
นานพอสมควรครับ
ได้กลับมา เล่นซีรีส์อีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกว่าจริงๆเราเหมือนมันบรรยากาศมันพาตื่นเต้นมากพอสมควรเพราะว่าเหมือนเราห่างเหินจากอะไรการทำงานตรงเนี้ยค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันครับผมต่างคนก็ต่างเก็บตัวอยู่ที่บ้าน
ใช่ อ่า ใช่ครับก็เพิ่งสัมภาษณ์แบบไม่ออนไลน์ครั้งแรก
ใช่ปกติก็จะเป็นไลฟ์หรือว่าเก็บเป็นอัดคลิปอะไรเงี้ยครับ
ๆครับผมครับ ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาร่วมงานบวงสรวงในวันนี้นะครับผมแล้วก็ ก็จริงๆจริงๆจะต้องเปิดกล้อง
ก่อนหน้านี้ครับผม
ก่อนหน้านี้แล้วครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปด้วยอะไรเงี้ยครับผม
แต่ก็เราก็จะพยายามถ่ายทำให้ทันเวลาแล้วก็ on air ให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ให้ได้เห็นผลงานที่มีคุณภาพมากที่สุดแล้วกันครับผม
ครับผม
อ่านบทแล้วเป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวของใส่รักป้ายสีมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเรื่องนี้
ก็อย่างของเต้นี่ก็ เซอร์มากครับผมเห็นอย่างนี้นี่ในเรื่องเซอร์กว่านี้เยอะครับแล้วก็คืออ่านครั้งแรกก็ชอบเลยนะครับก็แบบ คือรู้สึกเป็นตัวเราดีนะครับก็ที่แฟนคลับก็เคยให้แฮชแท็กว่าเต้ติดชีวิต low tech นะครับก็คือในเรื่องนี้ก็คือใช่เลยครับผมใช่ก็อ่านแล้วแบบคืออ่านครั้งแรกก็รู้สึก
อ่า
ชอบตัวละครมากๆเลยครับ
จริงๆนะ
ก็จริงๆแล้วตอนแรกอะคิดว่าตัวละครเนี่ยจะห่างจากตัวเองพอสมควรแต่ปรากฏว่าพออ่านแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับตัวละครไปแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวละครเนี่ยมันใกล้เคียงกับความเป็นสิงห์ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยยิ่งโดยเฉพาะความรู้สึกของการรักเด็กอะไรเงี้ยครับ
เอ่อ
อ๋อ
ผม
<laughs> รักเด็ก
เป็นตัวเราเลยใช่ไหม
เออเป็นตัวเรา
<laughs> เป็นตัวเรามากครับผม
เออรัก
อ๋อนี่ก็คือเรา
ใช่ครับผม
เป็นคนรักเด็กมากครับ
เป็นคนรักเด็กครับผมแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเนี๊ยบอยู่ตลอดเวลาครับผมแล้วพออ่าน
เอ่อ
บทไป ทั้งหมดแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันจะต้องออกมาสนุกมากแน่ๆถ้าเกิดว่าเราแบบได้เล่นด้วยกันครับ
มีฉากฟินๆเยอะไหมคะจากการที่แบบดูแล้ว
มีฉากตีกันเยอะไหมดีกว่าครับผม
เออ <laughs> ฟินก็มีฟินก็มี
มีครับมีครับ
ก็ตอนแรกนี่คือแบบจริงๆเรายังแบบไม่ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็เคยติดตามผลงานของน้องสิงห์อะไรเงี้ยครับแต่ก็แบบยังไม่ได้มีโอกาสร่วมงานกันอะไรเงี้ยตอนแรกก็เกรงเหมือนกันว่าแบบ
ใช่
เอ้ยเราแบบประหม่าเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแต่พอจริงๆพอได้แบบเวิร์กช็อปได้อะไรอย่างเงี้ยก็น้องเก่งมากๆเลยครับแล้วก็ คือ เหมือนเวิร์กช็อปไปได้เร็วมากๆเลยเนาะเร็วกว่าที่คิด
ใช่ครับมีความรู้สึกว่าพอจริงๆแล้วรู้จักพี่เต้มาจากการที่พี่เต้อะอยู่มหาลัยเดียวกับเรามาก่อนก็คือม.เกษตรมาก่อนนะครับผมแต่ว่ายังไม่เคยได้ร่วมงานกันเลยนะครับผมพอได้มีโอกาสมาร่วมงานกันแล้วปรากฏว่าจริงๆแล้วผมกับพี่เต้เป็นคนประเภทเดียวกัน
ใช่ครับ อ่า
ก็คือเป็นคนค่อนข้างแบบ มีความโลกส่วนตัวสูงพอสมควร
คือ คือตอนไปเวิร์กช็อปเขาก็จะมีแบบว่าให้คุยกันว่าแบบจริงๆแล้วตัวตนเราเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยแล้วแบบปรากฏว่าเอ้ย
ใช่
เหมือนกันหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันจูนกันได้เร็วมากๆครับ
เหมือนมากครับผม <laughs> ผมชอบความ dead air
เออ
แต่คนบอกเคมีเข้ากันมากเลยตั้งแต่ยังไม่ได้เห็น teaser ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยด้วยซ้ำรู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีนะครับตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันเนาะ
กังวลครับ
เออแต่ดูแบบ แฟนคลับน้องสิงห์ก็น่ารักนะครับให้ก็เขาก็แบบมาให้กำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกก็ว่าเฮ้ยแบบเรามาร่วมงานกันจะมี feedback ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแฟนคลับของพวกเราก็คือแบบน่ารักมากๆแล้วก็แบบโห support เต็มที่อะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะที่เต้นี่คือหนีเข้าป่าไป <laughs> หลายเดือนนะแฟนคลับก็แบบหาตัวไม่เจออะไรเงี้ยก็ได้ออกมา รับบทอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เรียกว่าฝากตัวกับแฟนคลับของกันและกันเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ก็
ให้เห็นใน Twitter ไปเยอะเหมือนกันแล้วครับผม
ใช่ครับฝากตัวแล้วครับเขาบอกว่าอย่าพากัน
อย่าพากันหนีเข้าป่า <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพากันเล่นเกมก็พอ
เข้าป่า <laughs> นี่ก็หายเหมือนกันนะ เออ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะสำหรับ
ครับผมก็เราสองคนนะครับก็ขอฝากซีรีส์นะครับสายรักป้ายสีนะครับผมรับรองว่าน่ารักแล้วก็ มันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างท้าทายเราเหมือนกันเพราะว่าอย่างพี่เต้เนี่ยก็ต้องไป
ใช่
เวิร์กช็อปเกี่ยวกับการวาดภาพนะครับผมส่วนของผมเนี่ยก็ต้องเวิร์กช็อปตัวละครค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับผมแล้วเราก็สองคนก็
เวิร์กช็อปหลายอย่างมากๆอืม
เชื่อว่าเราจะทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
ใช่ครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็ บรรยากาศตอนนี้ก็เครียดๆนะครับก็เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ เบาสมองนะครับแล้วก็น่ารักน่ารักนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ จริงครับจริง